Science for Teen.
สวัสดีค่ะพี่ดาวค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หน่อยแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยนะคะ
ค่ะสบายดีไหมคะหนึ่งอาทิตย์ไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันเลย
สบายดีมากๆเลยค่ะพี่หน่อย
ค่ะช่วงนี้ก็ปลายปีแบบนี้พี่ดาวเคลียร์งานแล้วก็มีโปรแกรมไปเที่ยวช่วงปีใหม่ไหมคะ
ก็กลับบ้านทางเหนือนะคะพี่หน่อย
อ่าดีจังเลยอากาศก็ดีด้วยได้กลับไปอยู่กับครอบครัวนะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้พี่ดาวมีข้อมูลเรื่องของการดื่มนมเหรอโดยเฉพาะใครเป็นคนดื่มนมคนแรกเหรอคะ
ถูกต้องค่ะพี่หน่อยชอบดื่มนมไหมคะ
ชอบนะแต่ว่ามันมีข้อมูลรู้กันขนาดนั้นเลยเหรอว่าใครเป็นคนดื่มคนแรกเนี่ย
คือถ้าข้อมูลบอกว่าใครดื่มนมคนแรกเลยเนี่ยอาจจะไม่รู้แต่จะรู้ว่ากลุ่มคนกลุ่มไหนเป็นคนกลุ่มแรกๆที่เขาดื่มนมกันค่ะพี่หน่อย
อืมอยากรู้อยากรู้
ค่ะซึ่งคนที่เขาอยากรู้แล้วเขาทำการค้นคว้าเนี่ยก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าคุณมาร์คโทมัสนะคะ จาก University College London ประเทศอังกฤษค่ะซึ่งคุณโทมัสเนี่ยเขาทำการศึกษาโดยรวบรวมและศึกษาข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยเพื่อจะหาว่ากลุ่มคนกลุ่มไหนนะที่เป็นคนเริ่มต้นที่ดื่มนมคนแรกแล้วก็ดื่มมานานเท่าไหร่แล้วนะคะหลักฐานก็อย่างเช่นหม้อนมยุคโบราณหรือว่า ยีนของคนที่สามารถย่อยนมได้นอกจากนั้นยังศึกษาหลักฐานจากพวกกระดูกของสัตว์ที่ผลิตนมเช่นวัวแกะหรือว่าม้านะคะ ก็พี่ดาวก็จะเล่าข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับนมคือว่าเริ่มแรกนะคะพี่หน่อยมนุษย์เราเนี่ยในยุคแรกๆเนี่ยไม่สามารถย่อยนมหรือว่าใช้ประโยชน์จากการกินนมได้นะคะพี่หน่อย
ทำไมล่ะคะ
อ่าเพราะว่าอ่าพันธุกรรมหรือว่าระบบโครงสร้างร่างกายของเราเนี่ยยังปรับตัวไม่ได้แต่ต่อมาเนี่ยพันธุกรรมของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มนุษย์เราเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากการดื่มนมได้นะคะ
อืม อืม ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์มองหาคือยีนแรกหรือพันธุกรรมของคนกลุ่มแรกๆที่สามารถ ย่อยนมได้แสดงว่าเขาจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกที่ดื่มนมนั่นเองนะคะแล้วก็จากข้อจากการศึกษาข้อมูลแล้วก็ พวกยีนพันธุกรรมต่างๆแล้วก็ใส่เข้าไปในโมเดลคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ
ก็ได้ข้อมูลลึกลงไปว่ากลุ่มคนที่สามารถย่อยนมได้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นพวกที่อาศัยอยู่ในยุโรปเหนือแล้วก็ยุโรปกลางนะคะ
อืม
สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในแอฟริกาหรือว่าเอเชียเนี่ยส่วนมากจะหลีกเลี่ยงดื่มนมเพราะว่าจะทำให้ท้องเสียอืมแล้วจากการทำการศึกษาข้อมูลทางพันธุกรรมเนี่ยนะคะก็พบว่ากลุ่มคนที่ดื่มนมเป็นพวกแรกๆเนี่ยจะอาศัยอยู่บริเวณที่ตอนนี้เป็นประเทศฮังการีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ปีมาแล้วนะคะ
ค่ะ
อืมแล้วจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็พบว่ากลุ่มคนพวกนั้นนะคะในอดีตเนี่ยสามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วไปทั่วยุโรปตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งคุณโทมัสเองก็เชื่อว่ามาจากร่างกายที่แข็งแรงจากการดื่มนมนั่นเองค่ะพี่หน่อย
อืม
แล้วยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอีกนะ
ยังไงคะ
ว่า แม้ว่าคนที่ดื่มนมกลุ่มแรกเนี่ยจะอยู่ในพวกยุโรปหรือว่าอยู่ในฮังการีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพวกที่รับประทานผลิตภัณฑ์นมเนี่ยมีมาก่อนแล้วก็ไม่ได้อยู่ในยุโรปแต่อยู่ในเอเชียนี่เอง
จริงเหรอ
จริงก็กลุ่มคนพวกนี้ก็อาศัยอยู่ในบริเวณที่ปัจจุบันเรียกว่าเป็นประเทศอิรักซีเรียแล้วก็อิสราเอลเมื่อประมาณ เก้าพัน ปีก่อนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็
สรุปก็คือ
ตกลง
ก็เอ่อคน
ใครมาก่อนใครดื่มก่อนกลุ่มไหน
คนดื่มก่อนเนี่ยอยู่ในฮังการีอยู่ในยุโรปแต่ว่าคนในเอเชียเช่นประเทศอิรักเนี่ยเขาไม่ได้ดื่มนมแต่เขาผลิตภัณฑ์จากนมอย่างเช่นพวกเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ดื่มนม
ค่ะ ค่ะเขาเป็นคนทำผลิตภัณฑ์พวกนั้นมาก่อนคนอื่นใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วมันดูอ่าใกล้ๆกันเดี๋ยวจะสับสนได้อ่า
ใช่ใช่ซึ่งสับสนอย่างนี้แหละพี่ดาวก็เลยเอามาทำเป็นคำถามซะเลย
<laughs> คุณผู้ฟังฟังทันไหมคะวันนี้อาจจะยากนิดนึงนะเนี่ยอ่ะลองดูลองดู
ค่ะ ค่ะ คำถามของพี่ดาวก็บอกว่าจากข้อมูลนะคะบอกว่ากลุ่มคนที่ดื่มนมเนี่ยเป็นพวกแรกดื่มนมนะคะอาศัยอยู่ในบริเวณที่ปัจจุบันคือประเทศอะไร
คือดื่มนมนะคะไม่ใช่เป็นคนที่ทำผลิตภัณฑ์จากนมนะอ่ามันมีสองกลุ่มด้วยกันใช่ไหมคะทีนี้คำใบ้ก็มีให้ล่ะคุณผู้ฟังลองดูอ่ะหนึ่งคือ
ค่ะ ค่ะ คำใบ้หนึ่งคือฮังการีค่ะ
ค่ะและสอง
หรือว่าคำใบ้สองคืออิรักค่ะ
ค่ะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส มาตอบเรานะคะพิมพ์เลขเก้าสิบสามค่ะจากนั้นก็พิมพ์คำตอบหนึ่งหรือสองตามด้วยชื่อตัวเองแล้วก็จังหวัดที่ตัวเองอยู่ค่ะกด เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่ สี่ห้าห้า สี่ห้าศูนย์ศูนย์ ค่ะของรางวัลวันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นแผ่นรองตัดกระดาษสีพาสเทลนะคะจำนวนสองรางวัลค่ะ
อือหือต้องน่ารักนะเนี่ยสีพาสเทลทีเดียว
ใช่กำลังฮิตนะคะ
นะคะจะได้นำไปใช้อ่าค่ะทวนคำถามอีกครั้งนะคะพี่ดาว
ค่ะถามว่าจากข้อมูลที่พี่ดาวเล่าให้ฟังนี่นะคะกลุ่มคนที่ดื่มนมเป็นพวกแรกอาศัยอยู่ในบริเวณปัจจุบันคือประเทศอะไรหนึ่งคือฮังการีหรือว่าสองคืออิรักค่ะ
ค่ะรีบส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบกันนะคะและเดี๋ยวช่วงท้ายของรายการค่ะพี่นนท์กลับมาประกาศรายชื่อแล้วก็เฉลยคำตอบค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ดาวและขอบคุณสสวทนะคะช่วงนี้มีข่าวอะไรจากสสวทที่พี่ดาวอยากประชาสัมพันธ์หรือว่าอยากบอกคุณผู้ฟังบ้างไหม
สสวทนะคะประมาณเดือนมกราคมนะคะจะมีการจัดงานวิทยาประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ในโรงเรียนค่ะที่จังหวัดเชียงรายก็ขอเชิญคุณผู้ฟังนะคะที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยไปร่วมกันได้นะคะวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มกราคมเขามีนิทรรศการอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณพี่ดาวค่ะและเจอกันใหม่อังคารหน้า
ค่ะ